สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง เช้า แดดแต่เช้าเลย ไปแล้วพี่โด โอ้ย พี่โดแนมบ่เห็นเฮา พี่โดเห็นบักหมูแล่นนำบักหมูไปแล้วพุ้น บรรยากาศเช้านี้ครับ เช้าวันพฤหัสที่ 15 นะครับพี่น้อง มื้อนี้ 15 แล้วครับ ครึ่งเดือนแล้วครับ เช้าพฤหัสที่ 15 สิงหาคมนะครับ พุ้น ปู่ไปเฮ็ดอิหยัง แบกไม้ไปใส่อีกแล้วนะ ปู่ลำดวน แดดแต่เช้าครับ แดด ช่วงนี้แดดครับ บ่มีฝนมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับพี่น้อง ฝนบ่ตกมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ ทำท่าคือสิตกแต่ก็บ่ตกนะครับ เหมือนกับว่าฝนตกยากครับ ต้องท่าพายุอย่างเดียวนะครับ ถ้าพายุบ่เข้าฝนก็บ่ตกนะครับนี่ ถึงแม้ว่าสิเป็นหน้าฝนก็ตาม <laughs> ฝนสิตกเดือนกันยาครับพี่น้อง เดือนกันยา แล้วก็เดือนพฤศจิกานะครับ เดือนคู่สิบ่ค่อยตก ตกเดือนคีก เดือนมิถุนาแล้ง กรกฎามาฝนดีดีเร่งว่าซั่น พอเข้าสิงหาแล้วก็เงียบอีกแล้วนะครับ ไปตกอีกเทื่อหนึ่งพุ้นล่ะ เดือนกันยาพุ้น ปลาตายหมดติ ปลาขอนหมดติ นี่ปลางานนี่ นี่ ที่มันออกจากบ่อนะครับ ปลาที่ออกจากบ่อนี่คือสิเป็นแม่ พวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ คือพวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ออกจากบ่อเนี่ย ออกมาอยู่ในคันนามันก็สิมาวางไข่ หลังจากที่วางไข่ก็มีลูกน้อย มื้อวานนี้เห็นลูกเพิ่นแล่นแตกสวดๆ เลยมื้อวานนี้ในป่าข้าว โอ้ ถ้าฝนบ่แห้งนะครับ ถ้าฝนบ่ทิ้งช่วงเนี่ย ปลาพวกนี้ได้ไปหั้นมานี่ ไปงานพุ้นไปงานพี้เนี่ย มันสิกระจาย ฮอดเดือนกันยาตุลาเนี่ย ใส่เบ็ดได้เลยนะครับ ปลามันสิใหญ่พอส่ำกำลังเป็นบ่าวเป็นสาวอะนะ แล้วปลาลูกคอกกลุ่มหนึ่งนะครับ ปลาลูกคอกเนี่ย ปลาค่อเนี่ย ที่เพิ่นมีลูกน้อยๆ อยู่ในบ่อ ตอนฝนกำลังสิเร่งน่ะ กลุ่มหนึ่งน่ะ ฝนเร่งมาเนี่ย แม่เพิ่นพาลูกเพิ่นออกมาหมดนะ แล้วบ่าวโทนเห็นเหลืออยู่ในบ่อเนี่ย ใหญ่เกือบส่ำนิ้วก้อยเลย ลูกเพิ่นนะ แสดงว่าชุดนี้นี่ก็ใหญ่ ชุดนี้ก็ออกมาหลายนะครับ หลายนะชุดนี้ ชุดที่เห็นล่าสุดนะ นี่ครับ มื้อนี้น้องมีอัดรายการนะครับ แล้วก็มื้ออื่นมื้อฮื้อก็มีคิว ยังบ่ทันได้เดินทางกลับบ้านนะครับ จะเดินทางกลับมากับพุ้นละพี่น้อง วันที่ 19 นะครับ จะมาถ่ายโฆษณาสีให้กับทางบริษัทเบเยอร์เพิ่นนะครับ บอสโจก็จะนำทีมงานมานะครับ ก็สิมาหลายคนอยู่ครับพี่น้อง นี่ แล้วก็สิมีกิจกรรมอีหยังอีกก็รอติดตามนะครับ เดี๋ยวทางช่องพ่อเอกก็สิรายงานให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดหยังอยู่ อยู่ไสจั่งใดแบบใดนะครับ ส่วนทีมงานหลังบ้านนะครับ ช่องปะวัน ช่องปะนาง ช่องลุงเดีย ช่องบ่าวโทนนะครับ จะอัปเดตทางบ้าน เกี่ยวกับการทำงานของช่างนะครับ ความคืบหน้า FC มาบ่ ผู้ใดมาแน่ จั่งซั้นจั่งซี้นะครับ ให้ได้เห็นได้ติดตามกันนะครับ ผู้ใดสนใจเสื้อนะครับพี่น้อง เสื้อตอนนี้จะมีแบบเสื้อเจ็ดสีนะครับ อยู่บ้าน ไซส์ L นะครับ จะเหลืออยู่หกสี สีม่วงหมดแล้วนะครับ ไซส์ XL เหลือครบทั้งเจ็ดสีนะครับ ตอนนี้เสื้ออยู่บ้านจะมีแบบเจ็ดสี แล้วก็แบบเสื้อยืดนะครับ เสื้อยืดคอกลมรัตนาภรณ์แบรนด์นะครับ จะมีไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL นะครับ เหลือสามไซส์ สองสีนะครับ สีดำกับสีขาว ผู้ใดสนใจทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนผู้ใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนนะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่หมุนนำบ่าวโทนกะ ตอนนี้เหลือหลายรุ่นอยู่นะครับ มีทั้งแบบทันหลวงปู่กับแบบรุ่นใหม่ที่วัดจัดสร้างนะครับ หรือว่าสนใจแบบใดอยากได้แบบใดก็ทักมาสอบถามนะครับ อยู่วัดบ้านจานก็มีหลายรุ่นอยู่นะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะไปเบิ่งไปบูชามาให้นะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ หรือว่าผู้ใดสนใจนะครับ เป็นกาแฟ กาแฟเพื่อสุขภาพนะครับพี่น้อง กาแฟล้างลำไส้ ประมาณว่าเฮ็ดให้เฮาขับถ่ายสะดวกนะครับ บ่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ขับถ่ายสะดวกนะครับ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ ไม่มีน้ำตาลนะครับ ทักมาสอบถามได้ครับพี่น้อง บ่าวโทนกะลองแล้วรู้สึกว่ามันดีนะครับ ก็อยากให้ FC ได้กินนำ อยากให้ FC ได้ลองนำนะครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ เนื้อผีเสื้อ ผีเสื้อ ผีเสื้อ ไปแล้ว ผู้ใดสนใจกูต้านะครับ กูต้าเน็กของกังนัมก็มีนะครับ กูต้าเน็กของกังนัมก็มีนะครับ ถ้าบ่กล้าซื้อตามเพจ บ่กล้าซื้อทางเฟซ ทางออนไลน์ ย้านถืกตั๋ว ถืกต้ม ถืกโกง ทักมาหาบ่าวโทนได้ครับ ย้านไปทักถืกเพจปลอม ทักมาหาบ่าวโทนได้ครับ ได้รับของแน่นอนนะครับ ทักหาบ่าวโทน เฟซบุ๊กบ่าวโทนครับ รูปโปรไฟล์เสื้อสีแดงนะครับ เฟซบ่าวโทน รูปโปรไฟล์เสื้อสีแดง มีผู้ติดตาม 2.9 หมื่นนะครับ ผู้ติดตามเฟซ 2.9 หมื่น ทักเข้ามาสอบถามได้ครับพี่น้อง อยากได้แบบใด สนใจอีหยัง อยากสอบถามเรื่องหยังนะครับ ทักมาได้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณา เป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ